คนที่เกิดวันอังคารค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ ราชาถือดาบค่ะ ใบที่2ค่ะ3ถ้วยค่ะ ใบที่3ค่ะ8เหรียญค่ะ ในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะคนที่เกิดวันอังคาร สิ่งที่คุณจะเจอนะคะคือถ้าใครที่กำลังเจออุปสรรคอยู่นะคะ อุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยคุณจะสามารถผ่านพ้นปัญหาได้นะคะผ่านพ้นอุปสรรคนี้ได้นะคะจะมีผู้ใหญ่นะคะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้มีคนรักนะคะก็จะมี ความรักเข้ามาทักทายในช่วงเวลานี้นะคะแต่ถ้าใครที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของมือที่3กันให้ดีๆค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ การเงินของคุณนะคะค่อนข้างจะดีนะคะ การเงินเนี่ยจะเป็นการเงินที่มีเก็บมี ใช้จ่ายนะคะแล้วก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ พอที่จะ ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ เก็บออมได้นะคะในช่วงเวลานี้ก็ขอให้คนวันอังคารทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ